สวัสดีครับ วันนี้ผมเจตครับชื่ออะไรครับน้อง
นนท์ครับผม
ชื่อนนท์วันนี้นะครับนนท์จะมาติดกล้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต่อตรง
อ่า ครับ ไม่เสียบกับที่จุดบุหรี่ครับพี่
แบบที่ไม่เสียไปที่จุดมันยากไหมถามนนท์ก่อน
อืม อืมไม่ยากครับก็
ทำไมคนไม่ติดกันเอง
อาจจะสายไม่รู้ว่า สายเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แผงฟิวส์แต่ละรุ่นรถไม่เหมือนกันครับ
อืม นนท์โชว์ให้ดูเลยได้ไหม
ได้ครับผม
โอเคครับจัดไป Dmax นะนนท์เดินฝั่งไหนครับ
อ่าจริงๆที่เสียบจุดบุหรี่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เก็บสายผมก็นึกไม่ออกผมจะเก็บยังไง
คือจริงๆพูดง่ายๆอ่ะชาวบ้านชาวบ้านนะนะถ้าปกติเราติดกล้องตรงนี้
ใช่ครับพี่ มานี่
เราก็เดินมานี่ฮะ
อ่า เข้านี่
แล้วพอเราเข้านี่เสร็จปุ๊บพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บคนมันก็จะลอดเก็บอะไรไม่ได้แล้วมันก็ต้องเอาสายเนี่ยมาเดินแค่
ปุ๊บ อ่า
เน็บๆแบบนี้แล้วข้างในก็จะมีสายกองกองอยู่
ใช่พี่ ใช่
ซึ่งมันดูอุบาทใช่ไหมนนท์
ปิดไม่ได้ด้วยพี่
ปิดไม่ได้ด้วย
ครับ ก็เดี๋ยวผมเดินเข้านี่ครับ แล้วก็เข้ากับแผงฟิวส์ครับ
โอเค เข้ากับแผงฟิวส์อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขาแกะแผงฟิวส์อะไรยังไง
ครับ ก็เริ่มจากหาแผงฟิวส์นะครับ ว่าแผงฟิวส์รถรถแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันพี่
อืม
บางรุ่นอยู่นี่ บางรุ่นอยู่นี่
อืม
บางรุ่นอยู่ฝั่งโน้นครับ
โอเคถ้าเป็นพวกรถญี่ปุ่น
อ่าใช่พี่
แจ๊สซิตี้วีออสจะอยู่ตรงไหนกันครับส่วนใหญ่
ใช่ครับ ถ้าเป็นแจ๊สจะอยู่ใต้นี้ครับ
โอเค
อยู่ด้านนี้ไม่ต้องแกะอะไร คืออยู่ด้านนี้เลย
อืม
ถ้าเป็นอ่าวีออสยาริสจะอยู่ตรงนี้
อืมแกะยากไหม
ซึ่งมันต้อง ไม่ยากครับ มันจะมีกิ๊บของมัน
มันจะมีกิฟต์ของมัน
ครับครับ
แล้วถ้าเกิดชาวบ้านชาวบ้านเขาดันไปงัดโดยที่ไม่รู้ว่าแม่งทำไงมันจะแตกวะ
ก็มีโอกาสหักถ้าไม่รู้ว่าเราต้องดึงไงครับพี่
แล้วนนท์รู้ได้ไงว่าดึงไง
ก็ดูในคู่มือครับ <laughs> คือบางคนเขาไม่ได้อ่านคู่มือแล้วเขาเขาไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่า
โอเค แต่ปกติคู่มือมันต้องมีบอกอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดฟิวส์มันมีปัญหาเนี่ยมันจะต้องแบบว่าให้เขาทำเองได้
ใช่พี่ ว่าดึงฟิวฟิวอยู่ตรงไหนดึงอะไรยังไงตรงไหนเราก็ดึง อันนี้มันแล้วแต่รุ่นนะพี่ว่า
จะเคมันถอดง่ายขนาดนี้
ถอดมาอะไรแล้ว
อ๋อถอดมาหลายรอบเราจะรู้ได้ไงว่าไหนครับ
ก็
เปิดคู่มือ <laughs> เปิดคู่มือ
แล้วแต่ คู่มือเหมือนเดิมครับ
อันนี้มี fuse tap
ครับ
โอเคคือไอ้ fuse tap เนี่ยมันมีอยู่สามแบบ
มีอ่า standard
อืม
micro แล้วก็มินิ
อืม ไอตัวนี้ใช้
อันนี้ใช้ไมโครครับ รถปัจจุบันรถรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่นะพี่
อืม
มันจะใช้ส่วนมากใช้ไมโคร
อืม อืม
ซึ่งรถผมก็ใช้ไมโครเหมือนกัน
โอเค คุณจะไปหาซื้อสายมามันก็จะมีแยกขายถูกป่ะเขาไม่ได้ขายเป็นเซตหรือว่าในเว็บบางเว็บก็จะมีขายเลย
ใช่พี่ ใช่ครับ
อืมแต่ถ้าขี้เกียจก็ซื้อแบบสำเร็จรูปอ่ะก็จะง่ายสุดเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งสายแบบนี้มันก็จะมีไอตัวนี้ นี่หัวจุดบุหรี่อันนึงแล้วก็เป็น ตัวนี้ อ่ะ fuse tap
มันแยกกันพี่ต้องมาต่อต้องมาต่ออีกที
อ่าอันเนี้ยมันแยกกันซึ่งเขาจะมีสายเส้นสีแดงอ่ะสองอันเนี้ยมาต่อกันก็คือใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไรวะที่มันหนีบอ่ะ
ใช่พี่ตัวนี้ตัวจำตัวจำ
เออใช้ตัวหนีบตัวจ้ำเนาะแล้วก็อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็จะต้องไปซื้อหางปลามาใส่เอง
หางปลา ใช่ครับ
ก็พูดง่ายๆสีแดงก็ต่อฟิวใช่ไหม
อ่าครับ
สีดำก็จะไปใส่กับ ground อ้าวแค่นี้อุปกรณ์ลองต่อกันดีกว่า
อันนี้ที่ผมจะดึงฟิวส์จุดบุหรี่อันเดิมออกมาก่อน อันนี้เป็นเขาเขียนว่าไฟอเนกประสงค์นะพี่
อ๋อไฟอเนกประสงค์สิบห้าแอมป์เราก็หาอันที่ฟิวเท่ากันมาใส่โอเค
ครับ
อืมถ้าเสียบผิดด้านนี่คือผิดด้านตรงไหน
ด้านคืออย่างนี้กับอย่างนี้อย่างนี้พี่
คือเขาเขาเขาเอาไอ้นี่ ไอ้ตัวเนี้ยผิดไม่ใช่ว่าไอ้ตัวที่มาเสียบต่อตรงนี้ผิดถูกป่ะ
ตัวตัวขานี่เฉยพี่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนถูกหรือผิด
ก็ต้อง ลองเสียบก่อนว่าฝั่งไหนมันไฟเข้า
มันจะช็อตไหม
ไม่ช็อตครับ มันไม่มีโอกาสช็อตนะพี่เพราะว่าเสียบพอเสียบผิดปุ๊บไฟก็แค่ไม่เข้า แต่ถ้าเสียบถูกไฟก็เข้าเหมือนเดิม
โอเค โอเค get อืม
แล้วก็เสียบฟิวส์แต่ว่าแค่อย่าให้มันต่ำกว่าแอมป์ตัวเดิม
อืม
เนี่ยเราก็เสียบฝั่งเนี้ยครับ ถ้าฝั่งนี้ไฟไม่เข้าฝั่งมันผิด
อันนี้ต่อ fuse tap ไปแล้ว
fuse tap กับช่องกับฟิวส์ตัวจุดบุหรี่
อ่าฟิวตัวจุดบุหรี่ถ้าต่อตรงจุดบุหรี่ไม่ได้ต้องต่ออะไรนะรถคันอื่น
อ่า ถ้าเป็นพวกฟอร์ดที่หรือรถรถยุโรปที่เวลาดับไฟปุ๊บแล้วไฟจุดบุหรี่เขาจะเลี้ยงตลอด
อืม
พอไฟจุดบุหรี่เลี้ยงตลอดเนี่ย กล้องมันก็จะติดตลอด
กล้องก็จะติดตลอด
เพราะว่าไฟจุดบุหรี่มันติดตลอดครับพี่
ถูกซึ่งหลายคนไม่อยากให้ติดตลอด
ใช่ เราก็ต้องไปหาฟิวส์ตัวที่มันดับพร้อมกับเครื่องยนต์ก็พวกฟิวส์ไมค์
อืม
ที่พอปลดสวิตช์ปุ๊บ
อืม
ไมค์ติดหรือว่าพวกวิทยุอย่างเงี้ยพี่
โอเคนึกออกอืม
แต่ถ้าเป็นพวกรถรถญี่ปุ่นอย่างนี้ไม่ไม่น่ามีปัญหาคือเราเสียบกับจุดบุหรี่ได้เลย สายกาวครับ
โอเค โอเคสายกาว
เอาไปทิ้งกับตัวถังสายกาวทิ้งกับตัวเครื่อง
อ่าสายกาวทิ้งกับตัวเครื่องตรงนี้นี่เก็บเรียบร้อยเข้าไปข้างในนี้แล้ว
เก็บเรียบร้อย สายไฟเดินเรียบร้อยนะครับ
อ่าสายไฟเดินเรียบร้อย
ช่องจุดบุหรี่ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไฟจุดบุหรี่ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
โอเค
กล้องติดนะครับ
นี่แหละข้อดีของการต่อตรง
อ่า อ่า แล้วก็เวลาดับเครื่องกล้องก็ดับนะครับ
อ่าอ่าไฟช่องจุดบุหรี่ก็ดับไปด้วย
ครับ พอสตาร์ทเครื่องใช้งานรถ
อืม
บิดกุญแจกล้องติดเหมือนเดิม ที่จุดบุหรี่ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
อืมสำหรับคนดูที่กำลังดูอยู่เนี่ยนี่นะครับน้องนนท์อายุแค่ยี่สิบสองนะครับก็ทำได้นะถ้าคุณมีเครื่องมือแล้วก็คุณมีความรู้ตรงวิดีโอเนี้ยคุณก็สามารถทำได้นะครับถ้าหาพวกสายไม่ได้ก็ลองสั่งซื้อทางเน็ตดูนะหรือลองติดต่อน้องเขาหลังวิดีโอก็ได้เพราะว่าน้องเขาเนี่ยอยู่แถว
สะพานใหม่พี่บางเขน
อยู่แถวสะพานใหม่บางเขนนะถ้าเกิดสมมติคุณไม่เป็นน้องเขารับบริการนะที่แบบจะวิ่งไปติดตั้งให้ก็ลองติดต่อกันหลังไมค์ดูเนาะเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้ถ้าสนใจลองติดต่อน้องเขาดู